สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในแมปหอคอยนารูโตะยุมากินั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นแมปนี้กันนะ แล้วก็อยู่กันในช่องปลูกสวนปลูกผักนั่นเองนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ก็เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคนนี่ มาตรงนี้เลยนะ แบบนี้เราเคยเล่นแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเรานั้นไม่ได้เอาลง YouTube นะเราเอาลงใน TikTok นะคะทุกคน ก็ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะ อือ โอเคแล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ ก็คือช่องนี้เราก็จะว้ายตกเลย อือก็คือช่องนี้เราก็จะเอาไว้เราก็จะลงพวกเกี่ยวกับผักใช่ไหมแต่รอบนี้เราก็จะลงเกี่ยวกับออปปี้บ้างนะคะทุกคนเผื่อทุกๆคนเบื่อนะ ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามคนละหนึ่งคนคนละหนึ่ง ติดตามนะ ถ้าคลิปนี้ไม่สนุกก็ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคนขอแค่กดติดตามกับกดไลค์ให้ก็พอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมันต้องสนุกสิ โอเคมาตรงนี้นะคะทุกคนเราเชื่อว่าทุกๆเราเชื่อว่าหลายๆคนนั้นจะเคยเล่นแล้วนะแบบนี้ แต่บางคนก็ไม่เคยเล่นว้าย ทำไมมันตกบ่อยจัง ว่าไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคเราได้ยินเราไหมน่าจะได้ยินนะคะทุกคนนี่แล้วก็มาตรงนี้เลยเมื่อกี้เราน่าจะจับไม่ถนัดนะ นี่ ก็มาตรงนี้เราจะเล่นจนกว่าเราจะชนะนะคะทุกคนถ้าเราตกเราก็ต้องเล่นใหม่ มาตรงนี้ต่อเลยตรงนี้เลยนะคะทุกคนทำไมมันต้องสะดุดด้วยเราไม่เข้าใจ <laughs> เราไม่เข้าใจทำไมมันต้องสะดุดด้วย <coughs> ตอนนี้ก็คือเสียงเราไปแล้วหนึ่งค่ะทุกคน <laughs> คลิปนี้เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะไม่รู้ทำไม แล้วก็มาตรงนี้เลยเออเพื่อนเราตกลงมาด้วยค่ะทุกคนว้าว ทุกคนคือตอนนี้ยุงกัดเยอะมากเลยเออเออ โอเค เออเพื่อนบั๊กค่ะทุกคน น่าตื่นเต้นมากโอเคแล้วเราก็มาตรงนี้นะ นี่เลย เออเออถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะ เออเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนเราตกลงไปทุกคนเห็นไหมแวบๆอ่ะนั่นแหละ นี่แล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะทุกคนมีคนใส่ชุดมาเราด้วยแต่กางเกงไม่เหมือนกันค่ะกางเกงเราขาสั้นนะฮะ คือตอนนี้ยุงเยอะมากเวอร์ค่ะทุกคน ยุงมาเป็นขบวนเลยค่ะ โอเคแล้วก็มาตรงนี้เลย โอเคค่ะทุกคนมาเรามาเข้าสู่เกมเรากันต่อดีกว่า อืม แล้วเราก็มาตรงนี้นะ อือกระโดดกระโดดมีดาวอยู่ข้างล่างด้วย อันนี้สีขาวๆก็คือเราห้ามโดนนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าเราโดนนะ เราก็จะ เลือดเราก็จะลดนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค มารู้สึกว่ามันจะมีคลิปนี้มันอาจจะมีอะไรขัดข้องนิดหน่อยนะคะ ทุกคนนะฮะ <laughs> ก็คือยุงนั่นเองนะ ยุงมันบ้าบอมากค่ะทุกคนมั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 นไม่กัดใครนะมากัด <gasps> ทำไมมันต้องตกด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเลย ไม่อยากเริ่มใหม่ โอเคค่ะทุกคนไม่เป็นไร มาเรามาเริ่มเล่นใหม่เถอะ มาแล้วเราก็มาตรงนี้นะ แล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้มันอาจจะสะดุดนิดนึง คือเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะต้องสะดุดด้วยนะ มันเป็นเพราะอะหยังอะ เออ นี่แหละ คือประเด็น โอเคมาค่ะ มาต่อมาต่อ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมัน เป็นแค่เกมค่ะทุกคน มาแล้วก็มาตรงนี้เลยโอ้ยขึ้นสิโอ้ย อีตัวละครบ้านนี่นี่ โอเคแล้วก็มาตรงนี้นะคะทุกคน เราจะเป็นเด็กคนหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบอารมณ์ไม่ดีเมื่อไหร่เราก็จะพูดคำหยาบมาทันที อย่างเช่นตอนนี้เริ่มจะอารมณ์ไม่ดีละ เริ่มละ คือเราไม่ได้เป็นเด็กติดเกมนะ แต่ว่าคือเรา คือทำไมคลิปนี้มันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเราก็ไม่เข้าใจนะคะ ทุกคนเราพยายามแล้วอ่ะช่างมันเถอะ มา ไม่ต้องไปสนใจอะไรที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้นะ ไป ไปกันเถอะ ถ้าเกิดว่าเราพูดคำหยาบก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบตามนะ มันไม่ดีนะคะทุกคน บอกแค่นี้แหละ แต่ที่เรานั้นจะต้องพูด เพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ มันก็เป็นมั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 นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ แต่ว่าที่เราพูดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราอารมณ์เสียไงกับเจ้ายุงบ้านี่ ทุกคนลองคิดดูสิ ถ้ามียุงมากัดทุกคนอ่ะ ทุกคนจะอารมณ์เสียไหมระหว่างเราถ่ายคลิปอยู่ เราคิดว่าอารมณ์เสียแน่นอน <laughs> ก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรไม่ดีหรือว่าเราอารมณ์ร้อนก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามันแบบ คือมันแบบ เออ มันไม่รู้สิ <coughs> โอเคมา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 ต่อค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ตกลงไปฮะ เออสะดุดอีกแล้ว โอ้ เกลียดที่สุดในโลกเลย โคตรเกลียดอะ ทุกคนชนะแล้ว นี่ นี่ชนะแล้วนะคะทุกคน จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าเราเคยเล่นหรือยังนะ แต่เราคิดว่าน่าจะยังไม่เคยลง YouTube มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็มาเล่นต่อนะคะ นี่ แล้วก็กดมันที่ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถนั่งหมุนติ้วๆได้ แทนแทนโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนคลิปนี้ คลิปนี้มันก็จะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าแบบว่าเราไม่ได้อะไรมากมายนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลงคลิปเอ่อปลูกปลูกปลูกเอ้ยไม่ใช่มันเราจะมาลงคลิปสวนมหัศจรรย์ อี พี สามนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ไปดูเลยนะคะทุกคน แล้วก็รอติดตามชมพรุ่งนี้นะ วันนี้เราตอนแรกเราว่าเราจะเราจะลงคลิปเออเราจะลงคลิปเกี่ยวกับพวก พวกปลูกสวนนั่นแหละสวนมหัศจรรย์ อี พี สามนั่นแหละแต่ว่ามันนานไงเราก็เลยไว้ค่อยลงพรุ่งนี้เกาะทีเดียวเลยดีกว่านะคะทุกคนก็ได้มาลองมาลงคลิป obby อะไรให้ทุกคนนั้นได้ดูบ้างนะคะ ทุกคนนะฮะนี่แล้วเพื่อนเราก็เข้ามาในนี้ด้วยวู้ขายของแล้วมาขายด้วยเพื่อน เออโอเคไปกันค่ะทุกคน นี่จะเป็นประมาณนี้นะ แมปนี้เลยนี่ นี่นะคะทุกคนโอเค โอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่กดก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนขอแค่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะโอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะ bye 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 ขอตัวลาไปก่อนเด้อสัวเจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้า bye จ้า